ที่ตั้งของสวรรค์อยู่ที่ใด ที่ตั้งสวรรค์ก็คือจิตที่เรามีกุศลธรรมนี่แหละเขาเรียกว่าสวรรค์นรกคือจิตที่เป็นอกุศลที่มีความโกรธความโลภความอาฆาตพยาบาทในขณะจิตนั้นนั่นเรียกว่าจิตวิญญาณของสัตว์นรก จะให้นิยามอย่างไรได้ว่านรกสวรรค์มีหรือไม่มีก็อยู่ที่บุคคลนั้นมีความเชื่อและศรัทธาเพียงใดในทางเดินแห่งมรรคและประพฤติปฏิบัติแล้วจะรู้เอง ฉันก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ที่มาปฏิบัติกันก็เพื่อหนีนรกกันทั้งนั้นใช่หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าไม่รู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าแล้วโยมจะปฏิบัติกันหาอะไรจะมาภาวนาอบรมบ่มจิตกันทำไม ก็ถ้าว่าในความว่าเป็นสวรรค์ในความเป็นมนุษย์นี้มันเลิศเลอแล้วมันเป็นสุขแล้วมันเป็นบรมสุขแล้วโยมจะหาทางพ้นทุกข์กันทำไม ถ้ามันคิดว่าเป็นสุขแล้วนรกสวรรค์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่ามีหรือไม่มี แต่ที่เรามาปฏิบัติกันนี้แสดงว่าเรายังไม่พอใจในอัตภาพนี้เห็นว่ามันเป็นทุกข์อย่างยิ่งเห็นว่ามันไม่เที่ยงเห็นว่ามันไม่มีสาระแก่นสารเป็นอนัตตา เมื่อเกิดมาแล้วมีทุกข์มีเจ็บมีเกิดมีแก่มีตายมีความพลัดพรากอยู่อย่างนี้แล้วเราจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างไรในวัฏฏะเหล่านี้แล้วอย่างนี้หรือที่ชื่อว่าเป็นสวรรค์ แล้วสวรรค์ชั้นไหนหนอที่มีความปราณีตมีความสุขเลิศเลอแม้ขนาดสวรรค์พรหมเทพทั้งหลายเมื่อหมดอายุไขก็ยังต้องลงมาเสวยวิบากกรรมเป็นสัตว์นรกบ้าง แล้วถ้าไม่มีสัตว์นรกแล้วจะเรียกว่านรกมันไม่มีได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ฉันก็บอกไม่ได้ว่านรกมีจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลองไปตกนรกดูจะได้รู้ว่ามีนรกหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ความคิดนี่ก็ลงนรกได้แล้วนะจ๊ะแค่คิดจะปรามาสพระทรงศีลพระทรงฌานก็ลงนรกแล้วนรกก็คืออกุศลนั่นแหละ เมื่ออกุศลมันทำเป็นอาจินคิดเป็นอาจินแล้วมันยึดมั่นถือมั่นนี่แหละคือนรก สวรรค์คือจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวงนั่นเรียกว่าสวรรค์จิตที่เราเกาะเกี่ยวในทานเพื่อหวังทานทำให้เราเป็นสุขนี่แหละก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมแล้ว นั่นขอให้โยมพิจารณาเถิดว่าสวรรค์นรกนรกสวรรค์ก็ดีจะมีจริงหรือไม่มีจริงโยมตอบกันได้อยู่แล้วว่าโยมประพฤติปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อหวังพ้นทุกข์ใช่หรือเปล่าแสดงว่าทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเรียกว่านรกขุมใดขุมหนึ่งนั่นเองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้วทำจิตให้มีความผ่องใสเพียงใดก็ไปเสวยสุขในวิมานในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน คนที่จะตอบได้ก็คือคนที่ประพฤติปฏิบัตินั่นแหละถึงจะตอบได้ คนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติถึงแก่นในอริยมรรคอริยสัจแล้วก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่านั่นก็คือความเชื่อนั่นเอง ถ้าโยมเชื่อว่ามันมีมันก็มีถ้าเชื่อว่าไม่มีแน่นอนย่อมไม่มีกับบุคคลผู้นั้นเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ คำว่าการให้เกิดไม่มีบุญอันใดที่จะมากเท่าด้วยการตอบแทนตามกำลังของเรา ดังนั้นโยมอย่าได้ท้อแท้หรือน้อยอกน้อยใจในคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ถึงแม้เขาไม่ได้เลี้ยงดูเรามาก็ตามแม้ไม่เห็นหน้าก็ตามอย่าลืมเมื่อเราเกิดแล้วมีชีวิตมีกายสังขารแล้วนั่นแหละเขาให้ทุกสิ่งให้กับเรามาแล้วถ้าโยมได้บรรลุธรรมแล้วจ๊ะบรรลุถึงความดีแล้วจ๊ะถ้าไม่มีท่านบุคคลผู้นั้นโยมจะมีไหมทุกอย่างที่โยมมีโยมก็มีไม่ได้เช่นกัน ถ้าอย่างนั้นโยมอย่าถามหาอะไรว่าท่านนั้นไม่ได้เลี้ยงดูเรามาไม่จริงชาตินี้ไม่เลี้ยงดูมาชาติก่อนเขาเลี้ยงมาแล้วที่เขาไม่เลี้ยงดูเราเพราะบุญเขาอาจไม่ถึงเราเข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าเขาเลี้ยงดูเราต่างคนต้องต่างตายไปคนหนึ่งทีนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีชีวิตรอดแล้วเมื่อถึงเวลาก็จะพบกันเองเข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นโยมมีหน้าที่ตอบแทนอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์มีข้อแม้แต่ถ้าโยมมีอคติในใจเสียแล้วเป็นอกุศล ขอให้โยมจงน้อมจิตน้อมใจด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยขอขมาด้วยกายวาจาใจของเราได้ล่วงเกินในคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดที่มีคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติกี่ร้อยกี่พันชาติทั้งหลายที่ท่านได้เกิดมาให้เราได้กำเนิดข้าพเจ้าลูกคนนี้ขอน้อมกราบแทบเท้าต่อบิดามารดาผู้นั้นด้วยกายวาจาใจที่รู้เท่าไม่ถึงการ ข้าพเจ้าขอขมากรรม ขอให้บิดามารดาเมื่อรับรู้แล้ว จงอโหสิกรรมให้ลูกผู้นี้ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงอดอาฆาตพยาบาท อย่าได้มีเวรภัยกับข้าพเจ้าเลย ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มาเจริญกรรมฐาน เจริญทาน ศีล ภาวนานี้ ที่สำเร็จเกิดขึ้นนี้แล้ว จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น แม้จะอยู่ก็ดี ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ให้พ้นทุกข์พ้นภัย อยู่ในภพภูมิที่ดี จงมีแต่ความสุขความเจริญ สบายจิตสบายใจ ตลอดชั่วกาลและนานเทิน โยมเคยทำไหมเล่าจ๊ะแบบนี้ โยมเคยน้อมระลึกถึงแบบนี้ไหม เมื่อตนยังสอนตนไม่ได้ แล้วจะไปสอนผู้อื่นได้อย่างไร เมื่อตนยังนำตนไม่ได้ จะไปนำผู้อื่นได้อย่างไร เมื่อตนยังไม่เข้าถึงศรัทธา จะให้คนอื่นเข้าถึงศรัทธาได้อย่างไร ก็ขอให้ไปพิจารณา ไม่ใช่มาโอดครวญเมื่อภัยหรือทุกข์มา เจ็บป่วยมันเกิดจากจิตใจเราทั้งนั้น ที่เราไม่หมั่นเจริญความเพียร เจริญอิทธิบาทสี่ อันว่ากายเราก็มีอยู่แล้ว ธรรมเราก็พอมีอยู่แล้ว ให้ระลึกและอธิษฐาน ไม่ว่าใครก็ต้องตายกันทั้งนั้น จะไม่เจ็บในวันนี้ วันหน้าก็ต้องเจ็บ ไม่ตายในวันนี้ วันหน้าก็ต้องตาย การฝึกอินทรีย์ให้จิตผ่องใสนั้น ต้องมีการเชื่อมกระแสจิตให้เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัยเสียก่อน โดยการเจริญเมตตา สวดมนต์ ฟังธรรม หรือระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม หรือพระสงฆ์ จนจิตนั้นมีความผ่องใส เมื่ออินทรีย์ผ่องใส ย่อมเข้าถึงพละได้